สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเที่ยวงาน
มีภาพ
บุญตักบาตรเทโว
เพราะว่า
อยู่วัดภูน้อยว่าซั่นอำเภอนากลาง
พิธี ตักบาตรเทโวโรหณะในวันนี้นะคะก็จัดขึ้นทุกปีก็จริงนะคะ
จังหวัดหนองบัวลำภูล่ะครับ
แต่ว่าในทุกๆปีนะคะ
มื้อนี้ก็มี
ก็จะมี
ฝนตกลงมาโปรยปรายจักหน่อย
ความแตกต่างกันไปนะคะ
งานก็
แต่ก็ไม่ได้ทิ้งประเพณีอันดีงาม
กำลังสิเริ่มครับ
จากบรรพบุรุษของเราไว้ก็ยังคงมีอยู่นะคะ ค่ะสำหรับในส่วน คณะผู้บริหารหรือว่าคณะ กรรมการผู้จัดงานในวันนี้ค่ะท่านผอ.ภูรินทร์ค่ะช่วยนำเรียนให้แขกผู้มีเกียรติของเราได้รับทราบนะคะเนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่รอ ความพร้อมอยู่นั่นเองนะคะ คณะผู้บริหารของเรานะคะที่ได้ให้การสนับสนุนโครงการหรือว่ากิจกรรมประเพณีอันดีงามในวันนี้นะคะในส่วนของเทศบาลของเราค่ะมีท่านไหนบ้างคะแขกผู้มีเกียรติของเรา
ในวันนี้เทศบาลตำบลนากลางได้เชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวนากลาง มาร่วมกิจกรรมตักบาตรเทโวโรหณะ เนื่องในวันออกพรรษาโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมอันดีงามของพุทธศาสนิกชนชาวไทยให้คงอยู่คู่สังคมไทยสืบไป บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านทองหลักเกตทองมา นายกเทศมนตรีตำบลนากลาง กล่าวให้โอวาทและกล่าวเปิดงานส่งเสริมประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะวันออกพรรษาประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของเทศบาลตำบลนากลางในลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพทุกรูป เรียนท่านสสณัฐวุฒิกองจันดีสสเขตสามจังหวัดหนองบัวลำภู ท่านรองนายกเทศมนตรีท่านประธานสภาเทศบาลท่านสมาชิกสภาเทศบาล ท่านผู้มีเกียรติและพี่น้องประชาชนชาวเทศบาลทุกท่าน กับผมรู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดงานส่งเสริมประเพณี ตักบาตรเทโวโรหณะ วันออกพรรษาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของชาวเทศบาลตำบลนากลางในวันนี้ จากวัตถุประสงค์การจัดงานที่ท่านปลัดเทศบาลตำบลนากลางได้กล่าวมานั้น เป็นที่น่าภูมิใจอย่างยิ่ง ที่เทศบาลตำบลนากลางได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ ของประเพณีอันดีงามที่สืบทอดมาแต่โบราณส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วม ในการอนุรักษ์ประเพณีอันดีงามนี้ ให้อยู่คู่สังคมตลอดไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผม ขอเปิดงานส่งเสริมประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะ วันออกพรรษาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของเทศบาลตำบลนากลางณบัดนี้ครับ
เขาเจ้าก็สิจัดขบวนแห่ มีนางฟ้า พระอินทร์ ทำนองที่ลงมาจากสวรรค์ มา มาบิณฑบาตว่าซั่นเถาะ แต่งตัวแบบสวยงาม เป็นนางฟ้ามาลำ ลงมาจากสวรรค์ครับ เพราะนี่มันอยู่เทิงภูครับ ทยอยลงมา สิแต่งตัวแบบพระอินทร์ ทยอยลงมาเรื่อยๆครับ เป็นขบวนเทวดานางฟ้า ก็สิมีรถไว้แต่รอบิณฑบาตของประชาชนที่มารออยู่ข้างทางว่าซั่นเถาะ ทยอยลงไปจากภู วัดภูน้อยว่าซั่นเถาะครับ มันก็จะมีบาตรบักใหญ่สองข้าง แล้วก็ตามด้วยพระภิกษุสงฆ์ไว้รับบิณฑบาตจากประชาชน เป็นแถวลงมาก็สวยงามครับ จะบาตรเต็มแล้วก็สิมีพวกอาสามาเอาของจากบาตรพระ เพราะว่ามันเต็มเพิ่นก็เทลงใส่กระถุง เมื่อไปเก็บที่รถ ประชาชนก็มาหลายครับ ถึงสิฝนตก คนก็ยังมีศรัทธาการทำบุญ ฝนก็ตกหนักอยู่ครับ เดี๋ยวนี้มันก็หยุดตกแล้ว เขาเจ้าก็เปิดพิธี วัดนี้สิอยู่เทิงภู ชาวบ้านก็เอิ้นวัด วัดภูน้อยล่ะครับ อำเภอนากลาง เขาเจ้าก็สิจัดทุกปี เป็นประเพณี เพิ่นจะจัดวันแรมหนึ่งค่ำนี่นะครับ ผู้ใดอยากมาเที่ยวมาเบิ่งงานนี่ก็มาได้ครับ ทุกวันออกพรรษา ของทุกปีเพิ่นเพิ่นก็สิจัดงานนี้ มีชาวบ้านมีจิตศรัทธาบุญก็มา แต่งตัวสวยงามมาทำบุญ แบบพิธีทำนอง เป็นเทวดาลงมาจากเขา จากสวรรค์ มารับ เครื่องอิหยังจากประชาชน นี่คือพิธีการใส่ตักบาตรเทโวกันครับ มาครับมาเที่ยวสิมีทุกปีวันออกพรรษา พาเขาเจ้าก็สิพาลูกหลานมาใส่บาตร ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งว่าซั่น ก็สิเดินลงมาเป็นกิโลพู้นล่ะครับ มื้อนี้ก็สิ บ่สะดวกปานใดเพราะว่ามีฝนตกโปรยปรายเล็กน้อย แต่ช่วงนี้ก็หยุดไปแล้ว แต่ก็มีเค้าโครงสิตกลงมาอีกอยู่ <laughs> การทำบุญ หยุดประชาชนบ่ได้ครับ ถึงสิตกก็ทำบุญครับ ใครอยากมาเบิ่งมาเที่ยวก็ทุกวันออกพรรษา โรงแรมหนึ่งค่ำ เพิ่นสิมีงานนี้ครับ ของอำเภอนากลาง ของเทศบาลนากลางเพิ่นสิจัดขึ้นมา ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อ สวัสดีครับ